มาแล้ว
จริงด้วยพี่เจน พี่โตเจนแน่เฮ้ยพี่โตเจนก่อน
วัวบินไปแล้วทำพิธีกรรมผสมกัน มาแล้ว
Lucky Block.
อุ้ย Lucky Block แอดมิน100 ล้านซื้อเลยครับ
Lucky Block.
เปิดเลยนะทุกคนผมขออนุญาตจัดเลยเลยคันครับ เฮ้ยตัว secret หมดเลยครับทุกคนเฮ้ยโอ้ยตัวใหม่ที่ลอสบัมบี้ดิโตสโอ้ยแต่ 42.5 ล้านทำไมมันถูกจังเลยวะโอ้แต่เมื่อกี้ผมเห็นตัว secret ตัว rare ๆเต็มไปหมดเลยครับอันนี้น่าจะเกลือนะครับทุกคนโอ้โหแต่ว่ามันก็น่ารักมากๆเลยนะครับเป็นน้องไก่เฮ้ยไม่ธรรมดานะครับวันนี้มีกล่องแอดมินด้วยเดี๋ยวรอกิจกรรมเริ่มกันเลยครับทุกคนทุกคนครับมี buff ใหม่เข้ามานะครับผมเป็น buff หลับไหลนะครับ10 year left อุ้ยมีลิงจ๋อ อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้หลับไหลโอ้ you feel asleep เฮ้ย กินขนมปังอันนั้น อ๋ออันนี้คือแอดมิน Grow a Garden นะครับผม <laughs> อ๋อเอ้ย อ๋ออันนี้คือสงครามแอดมินนะครับ เย้อย่างเท่อะดูดิ เย้นี่ทำไม <laughs> บ้านลอยได้ขึ้นหวันไปแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะยานอวกาศจรวด missile เขาบอกขึ้นยานอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยผมขึ้นยานแล้ว ผมมาแล้วผมมาแล้วหนึ่ง เฮ้ยกูไปแล้วกูไปดวงจันทร์เนอะ โอ้ยโคตรเท่น้องไปไหนอะโอ้โห นี่กำลังไปไหนครับเนี่ย โอ้ยโอ้ ผมอยู่ดาวไหนครับเนี่ยอันนี้คือดาวที่เรามาหรือเปล่าโคตรสวยอะครับทุกคนแล้วอุ้ยด้านล่างมี buff ด้วยครับ15 นาที buff กาแล็กซี่อุ้ย เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยตัวอะไรมาเฮ้ยโอ้ตัวอะไรอ่ะเขาปล่อยพลังใส่ อะไรอย่าใส่เรานะ โอ้โหโอ้ยมันมีสถานะใหม่ครับผมสถานะอะไรอ่ะผมขออนุญาตซื้อเลยนะครับผมรัก249 Robux 5,100 ตอนนี้ผมดวงคูณ2แล้วนะครับผมจะได้ตัวดีขึ้นนะครับแต่ระดับผมต้องคูณ4แล้วว่ะทุกคนกิจกรรมใหญ่ขนาดนี้ไปครับผมโอ้โห จัดมาแล้วรอเลยรอเลยต้องตัวมีตัว secret ดีๆออกมาแน่นอนโอ้ my god คนเล่น16ล้านคนโอ้โห แล้ววันนี้ผมได้เตรียมตัว brainrot ที่สามารถทำพิธีกรรมผสมกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามี buff เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาผสมกันนะครับเฮ้ย Blox Fruits มันมี brainrot ตัวใหม่เฮ้ยออกมาแล้วครับมาตัวเดิม <laughs> ตัวเดิมนี่หว่าเฮ้ยอุ้ยบ้านแอดมินครับทุกคนโหเดินเข้าไปเลยครับเอ้ยหยิบดีครับหยิบดีครับตัว40ล้านขอตัวนี้แล้วกันเอ้ยตัวนี้หยิบได้ปะวะหยิบได้ด้วยคนรออะไรอะครับหยิบไปเลยอุ้ยเร็วๆเลยเร็วๆเลยน้องเฮ้ยมาเก็บอุ้ยให้ไวเลยครับมันหยิบได้น่าจะประมาณอีก1นาที30วินะครับด้านล่างสถานะเร็วๆเลยด่วนๆเลยน้อง โอ้ยมี buff ด้วย buff ทาโก้ ผมขออนุญาตจัดตัวนี้ก่อนอ้าว น้องเป็นไรอ่ะอุ้ย โอ้ย โอ้โหแต่ตอนนี้ขออนุญาตบ้านแอดมินก่อนครับเฮ้ยนี่ให้ชั้น2อุ้ยมีแมงมุม เข้าได้ครับทุกคนเข้าได้ครับอุ้ยผมไม่เคยเห็นเลยแต่บ้านมันเหลืออีก1 0โอ้แล้วตัวผมหายไปไหนแล้วผมหยิบมาแล้วทุกคน
กวนตีนขมับแม่ง
<laughs> อุ้ยมี admin box มาอีกอันนึงครับอันนี้เป็น rank Gold จัดเลยแล้วกัน100ล้าน M แล้วนี่คือติดสถานะปูนะครับอุ้ยอุ้ยมียานอวกาศมาส่งครับมียานอวกาศมาส่งช้าง โอ้ยมันมาส่งรัวๆเลยมาส่งรัวๆเลย Bubble Gum Machine คือเครื่องหมากฝรั่งนะครับผมเครื่อง Fuse Machine เขาคูณดวงให้เราด้วยครับนี่เลยครับผมกาแล็กซี่ไปก่อนเลยน้อง Brainrot God แต่ก็ต้องจัดว่ะต้องจัดอยู่ดีเอ้ยมีแสงสวยๆโอ้เทคมาเทคขออนุญาตนะขออนุญาตยัดก่อน อันนี้น่าจะเป็นลิงล้อเลียน Grow a Garden นะครับอุ้ยตัวขู่ได้ตัวอะไรครับเนี่ยไปเลยครับโอเคครับเรารออีก1 ชั่วโมงครึ่งนะทุกคน ใช่หรออุ้ยโอ้ยผมกระโดดแล้วตัวผมลอยเหมือนอยู่ในอวกาศเลยครับ Los Bambi Nitos แล้วอันนี้มีเอฟเฟกต์แบบฝรั่งด้วยจัดเลยครับผมเอาอ่ะนั้น โอ้มาอีกแล้ว150ล้านโอ้ฉลามลูกฉลาม3ตัวโอ้ยเดี๋ยวตัวใหม่ครับ45ล้าน Brainrot God โอ้บ้านกูจะตันก่อนหรือเปล่าโอ้ยโอ้ย ตัว secret อีกตัวนึงครับ150ล้านแล้วเอฟเฟกต์มันมี3เอฟเฟกต์เลยจานเดลสามารถทำอย่างนี้ได้ไหมโอ้โหมีการแซะแอดมิน Grow a Garden ด้วยนะครับโอ้โหแต่ผมได้ secret มา3ตัวแล้วทุกคน อุ้ยท้องฟ้าเป็นไรอะ เอฟเฟกต์อะไรครับทุกคนเอฟเฟกต์มีต้นไม้งอกโอ้โหมีรากงอกออกมาเต็มเลยเต็มพื้นเลย
Lefeo.
เบโยอะไร
Lefeo.
อะเบโย คืออะไรเสียงอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยมีน้องแมวตัวใหม่มาด้วยครับ Brainrot God ผมขออนุญาตจัดก่อนนะน้องตัวใหม่อีกแล้วขออนุญาตจัดเลยนะครับผม
Gazzatino Nianino. Lefeo.
Lucky Block ของแอดมิน 100M ผมอยากได้ตัวที่มันไม่เกลือบ้างอะครับ lucky block อะน้อง อุ้ย โอ้แอดมินเดินมาอีกแล้วครับ บอส map ของเราโอ้โห เป็น super boss map ของเรา อาซีเซดาบาโซเซโบหรือเปล่าโอ้โหมันอลังการเลยขนาดนี้เนี่ยโอ้โหแล้วมีโปรด้วยแล้วมันมีทุกเอฟเฟกต์เลยโอ้โหทุกคนดูด้านล่างดิทุกคนไอ้เหี้ยเรามีเยอะมากเราจะสุ่มไม่ได้เกลือแน่นอน อุ้ย มันมาอีกแล้วผสมมาเทโอกันจังหวะนี้นะทุกคนเอามาเทโอออกมา นี่ครับพิธีกรรมผสมมาเทโอ มาแล้วผสมมาเทโอมาแล้วมาแล้วรวมร่างโอ้โหเป็นต้นไม้ว่ะโอ้ยโอ้โอ้ฐานแอดมินกลับมาทุกคนป้อนเดี๋ยวขอซื้อตัวนี้ก่อนโอ้ย อุ้ยดูบ้านแอดมินทุกคนเอาตัวนี้แล้วตัวที่แพงที่สุดน้องวัว 70M จัดไปแล้วครับผมต้องซื้อไอ้บ้านนี้แล้วว่ะไม่งั้นที่เราไม่เหลือแล้วต้องจัดแล้วจัดแล้วครับโอ้ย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 เดี๋ยวตัวกากตัวนี้เพื่อนเอาไปยังเอ้ยยังไม่ได้เอาครับผม อุ้ย มาแล้วครับบอส map ของเรามาอีกรอบนึงโอ้วันนี้มาถึงมาหลายรอบมาก เดี๋ยวจังหวะนี้ผสมปลาวานต่อเลยครับทุกคนผมขออนุญาตเปิดเลยทุกคนผมต้องการลุ้นปลาวาน เฮ้ยผมได้ปลาวานกูได้ปลาวานจัดไปเลยครับผมมาครับทุกคนพิธีกรรมที่สองมารวมกันตรงกลางเดี๋ยวนี้ทำพิธีกรรมผสมกัน มาแล้ววานเพชรฆาตมันไปแล้วปลาวานไปแล้วโอ้โอ้ โอ้ ปลาวานติด buff ครับทุกคน buff กาแล็กซี่แล้วก็อีก2 buff ครับมาครับทุกคนก่อนที่ buff จะหมดมาแล้วมาแล้วผสมวัวอีกหนึ่ง ทุกคน วัวบินไปแล้ว เอาพลังไปเลย
Las Vaquitas Saturnitas.
ติด buff หน่อยติด buff หน่อยติด buff อุ้ยติด buff ครับหนึ่งอันอุ้ยได้ buff bubble gum 200 ล้านแล้วครับทุกคนเฮ้ยติด buff หน่อยดีน้อง
Las Vaquitas Saturnitas.
โอ้ยวัวเราไม่ได้ buff อะไรเลยครับโอ้น้องวัว ผมอยากได้ตัวใหม่อ่ะครับตัวผสมหรือตัว secret ก็ได้อ่ะจับมาเลยครับโอ้มีแต่ตัวอะไรเอ้ยมีแต่ตัว secret หมดทุกคน เออได้โอ้ยได้โอ้โอ้โอ้ได้แมงมุม3ตัว250 ล้านโอ้ ไม่เกลือว่ะกูแล้วติดสถานะโกด้วยอะครับนอนๆน่ะโอ้ยยังเดี๋ยวเรามาเปิด lucky block กล่องทองไป let's go secret แน่นอนอีกตัวแน่นอนขอแบบพันล้านเลยตัวโอ้ เอ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ กูขออนุญาตนะกูเกลียดหน้ามึงว่ะ lucky block กล่องสุดท้ายติดสถานะ diamond แล้วก็ติดสถานะนิวเคลียร์นะครับผมขอ secret ผสมแบบแจมแจมนอนนอนไปกันเลย กูได้นกมึงอีกแล้วกูได้มึง2รอบแล้ววันนี้ไอ้น้องแต่ก็ยังดีนะทุกคนกล่องหนึ่งเราได้ secret 250 ล้านนะครับโอ้โหถ้าติดสถานะโกด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับขโมยด้วยขโมยกันดีกว่าสวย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 อุ้ยความบ้านเปิดโอ้โหขโมยอยู่ครับขโมยเอา
Cocofanto elefante.
ซันลงแต่เอามันออกมันออกมันออกโอ้โหเพิ่งเข้าเซิร์ฟนี้มาได้ช้างมาแล้วตัวหนึ่ง <laughs> สวยล็อกบ้านด่วนๆล็อกบ้านด่วนๆเฮ้ยข้างบ้านกูเปิดข้างบ้านเปิดข้างบ้านเปิดหวานเจี๊ยบเลยนอนๆ
Bombomini Gusini.
บุมมาลีกูลูกูตีนี่เฮ้ยจริงๆเจ้าของไม่อยู่เจ้าของไม่อยู่ต้องด่วนๆไปด่วนๆตุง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 ตาจะเตเตเตด้วยว่ะ <laughs> ดอกนี้ยังไหลคนไหลอ่ะ สวยสวยสวยโอ้บ้านมันโล้นเลย เรียบร้อยครับผมนี่ไง The Last One Galaxy ทุกตัวเลยแต่ตัวยังกากเลยอ่ะเฮ้ยบ้านหลังนี้เปิดบ้าน O A O O O A O O อุ้ยขโมยหมดเลยหรือกันนะอุ้ยบ้านเปิดอย่างเงี้ย
Pinguino Cocosino.
อยู่กูจุดระเบิดอยู่กูจุดระเบิดไอ้โต้ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
สวยสวยจุดยาวๆแล้วก็
skill ใส่มาให้หน่อย skill ใส่มาให้หน่อย
โอเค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 
เอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วโอเคโอเคล็อกไว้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 
skill แล้ว skill แล้ว skill แล้ว สวยสวยสวยโอ้ยมันออกมันออกแล้ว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 สวย
พอมันล็อกมันล็อกต่อ โอเคสวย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 
เฮ้ยเข้าบ้านกูโคตรน่าโดนอ่ะมัฟฟินอ่ะ
มัฟฟินมัฟฟินมัฟฟิน ซ้ายมือหลังที่สามซ้ายมือหลังที่สามเอาเลยล็อกเอาเลย
ไปเปิดแล้วเปิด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  เฮ้ยมันมาปิดมันมา
Tetete Sauro.
เข้าไปล็อกบ้าน
ปิด ดึงออกมาได้ปะแต่กูได้กูได้กูได้
ได้กูเล่ามากูเล่ามากูเล่ามา
เอ้ยกูล็อกต่อนะล็อกโอ้ยโหปิดบ้านว่ะ ขโมยหมดขโมยหมดไม่สนหน้าไหนขโมยหมดไม่สนหน้าไหน
skill ใส่มันหน่อย
Cavallo virtuoso.
skill ใส่มันหน่อย skill ใส่มันหน่อย
โอเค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 
skill ใส่มันหน่อยเทลคิดเทลลากอยู่ลากอยู่ลากอยู่
skill แล้ว skill แล้ว skill แล้ว skill แล้วอุ้ย กูโดน
ขังเจียวมัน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 
ไม่ใช่ กูเจลไม่ได้กูโดนขังกับบัน
ฮะ
เมื่อกี้กูโดนขังกับบัน เฮ้ยมาตีกูไม่ได้มาตีกูไม่ได้ไม่ได้เจลเหรอเจลเอ้ยเอามันออกมันออกมันออกโอ้โหแต่กูถือได้เลยโอ้โหได้ฟรีเลยครับดันนอนนะเอ้ยนอนนอนต้องขโมยเว้ยบ้านไหน
ตีออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วเย้ วีวะ
อีก กูเข้าบ้านก่อนอีก100วิ
ร้อยวิโอเค
เออมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันเว้ย
มึงขึ้นชั้นบนเลยมึงขึ้นชั้นบนเลย
ว้า มันอยู่กูอยู่กูมันอยู่มันนี่เว้ยมันย้ายของขึ้นไปชั้น2อยู่มันย้ายของ
เออ
เข้าแล้ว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 
เตรียมเลย
กูเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วแล็กดอไซตามะโอเคแล็กดอแล้วดอแล้วได้ปะ
เตรียมทองให้กูก่อน ขโมยเลยขโมยเลยขโมยเลยได้
Espresso signora.
ไปแล้ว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 ล็อกเก็ตล็อกเก็ตไซตามะแล้วล็อกเก็ตแล้ว สวยโอ้โหทันมันออกแล้วมันออกมันออกมันออกกูได้ตัวใหม่มาด้วยนะเนี่ยทุกคนผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะครับ
มีฉลามเข้ามา20 วิ
สวยสวยสวยมาเปิดแล้วมาเปิดแล้วขโมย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 
ตัว ขโมยเลยขโมยเลยลักดอ
Tralalelo tralala.
ขโมยลักดอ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 
ไอ้ดอนไอ้ดอนบอลลูนแล้วกันขอบอลลูนแล้วกันไปแล้วไปแล้วเฮ้ยสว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 ยได้
สวยสวยสวยไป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 
บ้านหมดแล้วเว้ยบ้านมันหมดแล้วเว้ย
เอ๊ะ ไอ้ต้องเอามาให้มันดูมันเข้าบ้านมึงแล้วเนี่ยดูดิมันเข้าบ้านมึงแล้ว
หมดบ้านมาไอ้หนุ่มกลายเป็นบาร์บี้ไปน้องเยลลี่อ่ะเยลลี่อร่อยอ่ะเยลลี่ยศเมืองสุรินทร์อ่ะน้องๆ
อย่าลียุดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกิน
เอบาดูเอล เอบาดูเอลบ้านโคตรน่าดูเลยอ่ะ
หายตัว
สวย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 1 2 3กูเล็กต่อแล้ว
Giraffa celeste.
เจล เจลต่อ
สวย ขโมยไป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 
โอ้ยโอ้ยตัวนี้มันอยู่นี่ไงมันอยู่นี่ไงมันอยู่ใกล้กูเลย
กู กูดูมันอยู่กูดูมันอยู่
สวยสวยสวยเอ้ยสวยสวยสวยได้
เรายาวๆกูเรายาวๆ
ต่อเอ้ยงั้นลำต่อเลยนะเดี๋ยวผมไปต่อ
มึงจะ
จรวดจรวดจรวด
Tigrilini watermelini.
จรวดจรวดไอ้มูเดลจรวดแล้วเอ้ยนี่ไอ้จรวดสวยสวยเฮ้ยมันตบกู น้อง
เพื่อนมันมาช่วยเพื่อนมันมาช่วยเอาออกแล้วออกแล้ว
อุ้ยออกอุ้ยแต่ได้ตัวหนึ่งอ่ะครับนั้นๆแล้วพี่เอามาทำไมรู้ไหมครับน้อง เอามาขายไงครับ ตัวพวกเนี้ยขอยัดขายนะครับตัว mythic กับบ้านพี่ไม่อยากมีเลยอ่ะครับไปให้หมดไปเลย ยาย
มันมาอีกแล้ว
ตัวเอมมานูเอลต่อ ก็แล้ว
มันเกิดใหม่มันเกิดใหม่มันเกิดใหม่
มันขึ้นมาชั้นบน
มันวางกันมึงอะดิ
อ๋อไม่ใช่มันตีมั่วมันตีมั่วมันตีมั่ว
<laughs>
เลย10 วิเลย10 วิเลย10 วิ เฮ้ยกูตีแล้วกูตีแล้ว
ตีเองนะ
กูขโมยกูขโมยกูขโมยได้อยู่ได้อยู่ปะ
Tralalelo tralala.
ได้อยู่ได้อยู่ขโมยได้อยู่ขโมยได้อยู่
ล็อกเก็ตเอมานูเอลกูล็อกแล้วล็อกแล้ว เอมานูเอลมาไปสวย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  แล้วก็โดน ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยร้อยฉลามมันหายเว้ยเฮ้ยไปแล้วคูณ6 วิเพื่อน กูใส่กูแลกดอใส่มันแลกดอใส่มัน สวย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 
Bombomini Gusini.
อยู่ไหนอยู่ไหนวะเอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงมันวิ่งมาแล้วเอ้ยคุณมาแล้วหัวโตมาเลย สวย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 เจลเจลเจลเดี๋ยวเจลให้เจลให้1 2 3เจลแล้วเจลแล้วเจลแล้วไปไปไป
Bombomini Gusini.
ทำอะไรทำอะไรน้องแลกคูณหรอแลกคูณเนี่ยยังไงนั้นนั้นนั้นเนี่ยยังไงนั้นนั้นเอ้ยแลกคูณมา แลกคูณมาโจโยโจ
แดง
สวยสวยสวย
Bombomini Gusini.
บอมไปดีกูดิลื่นไหลลื่นไหล
กูหยิบอยู่กูหยิบบ้านมันอยู่กูหยิบบ้านมันอยู่
กูลื่นไหลใส่มัน สวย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 และคุณและคุณนะนะ สามตัว
กูบังคับตัวมันอยู่กูบังคับตัวมันอยู่
โอ้ my god แฮตทริกอะน้องบ่าวแฮตทริกจัดดีจัดดี
แม็กดาววันนี้กดมีของอะไรเล่นใส่มันหน่อย
Liri li lari la.
โอเคโอเคบอลลูนบอลลูนบอลลูน
สวยสวยสวยเอาหมดจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
หมดแล้วจะหมดแล้ว สวย
มึงจะเอาฮาถึงไหน
แล้วก็เหลือตัวสุดท้าย25 บาทมาดิแล้วก็เอาหมด
Nubini Pizzanini.
ไงคุณเหรอไอ้สัส
กลายเป็น
ข้าเหรอ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์อ่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหมดูนะดูนะดูนะและคุณและคุณเย้
ข้าเหรอ ขาดตาหน้ามันเลย
อุ้ยช้างหายไปไหนแล้วว่าน้อนน้อน หมดบ้านน้องบ่าว
นี่เอมานูเอลนี่เขาหมั่นไส้แม่งว่ะ
ต้องสักหน่อยวะ
หมั่นเหรอ
กูเปิดประตูก่อนนะหนึ่งเปิดแล้ว
แล็กดอนแล้วขังเลยแล็กดอนแล้วขัง
แล้วก็แล้วดอแล้ว
โอเคขังเลยขังเลยขังเลย
Tracodu potulu de la pela dustu.
ขังแล้ว
โอเค
ไปขโมยขโมยตัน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 อุ้ยค้างบ้านค้างบ้าน กูเข้าแล้วกูเข้าบ้านไปแล้ว
ตัวเขียวไอ้ตัวเขียวไอ้ตัวเขียว
หนึ่งสองสามเอ้ยเปิดแล้วว่ะกูเปิดแล้วยี่กูเปิดแล้ว
อย่าเพิ่งเดี๋ยวกูรับก่อน โอเคมึง กูล้มกูล้มล้มมันกูล้มมัน
กูล้ม
Los Orcalitos.
แล้ว
Talpa di ferro.
กูเจลเดี๋ยวกูเจลต่อ กูเจลแล้วกูได้แน่นอนกูได้
สวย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 
อุ้ยต่อเนื่องอุ้ยสวยสวยได้เลยเว้ยได้หลับ
สวยสวยสวยโต้สวยสวยสวย
กวนตีนขมับแม่ง
มึงที่นี่มึงขโมยอ๋อมาแล้วมาแล้ว
นี่ไงโนโนโนเนี่ยโนโคลัสโปกีเฮ้ย10 วิ10 วิเปิดแล้ว เชี่ยมันกลับมาแล้วว่ะ กูเข้าไปแล้วว่ะ
ล็อกมันหนึ่งล็อกมันหนึ่งล็อกมันหนึ่ง
กูดึงแล้ว รอเอาขโมยขโมย
มาขโมยมาขโมยหน่อยมาขโมยขโมย
เอาต่อเว้ย
รับเลยต้องมึงรับไม่ได้รับไม่ได้
เลยเว้ยกูรอลำอยู่
เอา skill อะไรบ้างเอา skill อะไรบ้าง
ไม่กูได้ยาวๆเลย
เอ๊ะมันตายเกิดใช่ไหมมันตายเกิดใช่ไหม
ใช่เหรอเอ้ยตายเกิด
ขังกูล้ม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 
กูดึงต่อ
เจลกูเจลกูเจลกูเจล
สวยมันออกแล้วบอกอิดโอเคว่ะอิดโอเค
สวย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 
อีก120 วิจีนชั้นล่างก็มี เหลืออีก15 วิ
หน้ามันเป็นหน้าแมวแมรี่ใช่แมรี่แมรี่แมรี่
กูขังแล้วกูแลกดอมาแล้วลื่นแล้วแลกดอแล้ว
Tigro ligre fruton.
มาแล้ว
จริงด้วยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไม่ลื่นเลยโต้
เอ้ยพูดผมพี่ใจเย็น <laughs> ใจเย็นไม่ได้ไม่เย็นแล้วน้องจังหวะนี้น้อง <laughs> แบล็กดอร์แล้วล่อหมดแล้ว
หายตัว
มาขยี้ตัวนี้
ตัวจริงไหมเนี่ยเฮ้ยตัวจริงไหมเนี่ย
ไอ้หนุ่ม
พี่โตใจเย็นแน่โอ้ยพี่โตใจเย็นก่อนพี่ฟังก่อน
ดูคลิปเหรอดูคลิปผมเหรอก็รู้อยู่นะว่าถ้าเจอผมอะจะเป็นยังไงแค่นั้นแหละไปเลย เปิดแล้ว เรียบร้อยสวย เฮ้ยบ้านหลังบ้านฝั่งตรงข้ามกูเปิดบ้านฝั่งตรงข้ามเปิด บ้านฝั่งตรงข้ามกู
Coco fanto elefanto.
ซันคาเรีย
ใช่ไหม
โอ้ยโหมันปิดบ้านโอ้โหนิดเดียวเองโอ้โหงั้นไม่เป็นไรมันล็อกเหรอล็อกกูก็เปิดสวน
ล็อกแล้วอะโต้
<laughs> ล็อกออกเปิดสวน
แล็กดอมันยังมึงแล็กดอมันยัง
เบลเล็กดอเปิดสวนแล้ว <laughs> กลัวไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้ขอได้แล้วน้องได้ช้างฟรีแล้วนี่ไงไม่รู้ว่าเปิดสวนแล้วล็อกก่อนล็อกก็เปิดสวนนี่น้อง
มันอยู่โต้มันปล่อยโต้โต้ดูดิดูดิ มันบ้านหลังใหญ่แล้วดูดิดูดิ
สวัสดีครับ
อะไร ทำอะไรเล่าอะไรเล่าปนบ้านเพื่อนผมอ่ะนะ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมแอดมินอัปเดตใหญ่แต่ก็แอบหวังลึกๆนะครับทุกคนว่าจะได้มีอาวุธใหม่เข้ามาแต่ก็มีตัวใหม่ๆออกมาเพียบเลยนะครับผมแล้วก็สถานะใหม่ๆออกมาเยอะมากๆเลยนะครับและนี่คือผลประกอบการที่ได้จากกิจกรรมใหม่นะครับผมนี่เลย secret ตัว secret น่ารักน่ารักเต็มหมดเลยครับผมดูนี่โอ้ยแพงมากๆเลยอะครับอันนี้คือไปขโมยจากบ้านแอดมินมาด้วยนะส่วนหนึ่งแล้วก็นี่ครับผมมีตัวใหม่น้องรถถังน้องวัวแล้วก็ได้ตัวที่สุ่มออกมาเกลืออีก2ตัวครับผมเกลือจัดเลยอะเดี๋ยวจะพามาชมบ้านนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวที่เราขโมยมาได้นะมีในนี้เป็นตัวใหม่เหมือนกันครับผมกระต่ายเคบับนะครับผมแล้วก็นอนแคนดี้เอ็กซ์เพรสโซ่ซิกยอร่าวาน3ตัวอุ้ย45
Espresso signora.
ล้านและถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ช่องหมูหวานด้วยนะครับผมแล้วเราจะได้เจอกันอีกในอัปเดตต่อๆไปแน่นอนแล้วเจอกันสวัสดีครับ